เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีใจรักในการสะสมสะสมเหรียญสะสมธนบัตรกันนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับให้กับคนที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรได้เข้ามาศึกษาเหรียญสะ ศึกษา ธนบัตรร่วมกันนะครับหรือว่าของสะสมหรือว่าบางทีอาจจะมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางคน ต้องการที่จะจำหน่ายขายเหรียญช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่รับซื้อเหรียญแต่ก็ต้องเอ่ยปากนิดนึงนะครับว่า ครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้านะครับปัจจุบันยังมีความสุขกับการส่องเหรียญส่องธนบัตรอยู่ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ใช้คำว่าหายากแล้วก็ประกาศรับซื้อก็ได้นะครับแต่เหรียญแรกที่ครูโด่งอยากได้มากๆก็คือเป็นเหรียญ ทองแดง ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือว่าห้าสิบสตางค์พศไหนก็ได้นะครับ เนี่ยแต่ขอให้เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงทองแดงใครมีติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เราอยากได้ก็ตามหาเรื่อยๆนี่แหละ เนี่ยครับผมตามหาอยู่เรื่อยๆแล้วครับขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับใครมีเหรียญทองแดงเยอะๆพลิกมาดูด้านหลังถ้าเป็นพระเศียรตรงก็ทักทายเข้ามา ทีนี้มาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญหายากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสวยๆนี่ราคาสูงถึง สองพัน บาท เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เก้า ตอนที่ครูโด่งไม่มีนะครับครูโด่งก็ประกาศรับซื้อจนปัจจุบันเนี่ยครูโด่งก็ได้มาแล้วนะครับถามว่าถ้ามีอีกครูโด่งรับซื้อไหมก็ยังรับซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อดูให้ดีนะครับนี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ดูด้านหน้าของเหรียญเนี่ยนี่ครับผมเห็นไหมอันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญ off center เป็นเหรียญ off center นะครับนี่เห็นไหมนี่อันนี้เป็นเหรียญ off center นะครับ นี่ครับผม ก็เห็นอย่าง เด่นชัดเนาะเนี่ยเหรียญแบบเนี้ย บางคนจะเรียกเหรียญไส้แตกก็ได้เราก็ไม่ได้ว่าทีนี้มาดูด้านหลังของเหรียญอันนี้ปีสี่เก้านะครับอันนี้ก็ปีสี่เก้าเห็นไหม เนี่ยหลายคนก็เรียกเหรียญไส้แตก นี่ครับผมเหรียญไส้แตก เนี่ย เหรียญ off cen ถ้าเกิดในงานของครูโด่งนี่ก็จะเรียกเหรียญ off เป็นการ off center ปั๊มไม่ตรง center นะครับหรือว่าปั๊มเยื้องศูนย์ถ้าแปลของไทยนะครับก็ปั๊มเยื้องศูนย์ไม่ตรง center ไม่ตรงกลางนั่นแหละ ปีสี่เก้าอีกสมัยตอนที่ครูโด่งยังไม่มีนี่ครูโด่งก็ประกาศรับซื้อนะครับพอรับซื้อก็โดนคอมเมนต์เยอะเหมือนกันว่าเราไม่ซื้อจริงบ้าง เนี่ย เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดเนี่ยแบบเนี้ย สี่ร้อยห้าร้อยได้อยู่ สวยๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดครึ่งเหรียญปั๊มเยื้องไปครึ่งเหรียญเลยเช่นสีขาวๆแบบนี้เข้ามาอยู่ครึ่งเหรียญแบบนี้ สองพัน บาทถึงนะครับ ก็ลองลองดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ตามหาอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ครับผมใครมีก็จะแบ่งปันกันก็ยินดี เนาะเข้ามาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราคาคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.